ในอนาคตหนูคงจะแบบนิ่งขึ้นแล้วก็มุ่งมั่นขึ้น
เบสคำสิงห์เก่งเกินวัย วางภาพในอนาคตไว้หมดแล้ว ล่าสุดสาวเบส-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของสาวเบส-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ในมุมมองต่างๆ ผ่านการพูดคุยกันอย่างตั้งใจของสาวเบส ซึ่งงานนี้สาวเบสได้เปิดเผยภาพในอนาคตของตัวเอง โดยสาวเบสก็ได้ให้คำนิยาม คือคำว่า นิ่งขึ้น มุ่งมั่นขึ้น โดยสาวเบสก็ได้อธิบายไว้ว่า หมายถึงว่าเรามีความชัดเจน ที่เราจะทำธุรกิจเราก็จะทำธุรกิจ โดยเราก็คงจะไม่ได้รุกแบบเด็กน้อย ที่เป็นเด็กธรรมดาแต่เรารุก วันนี้ต้องเข้าบริษัท วันนี้ต้องดูแลลูกน้องอะไรแบบนี้ เรียกได้ว่าสาวเบสวางอนาคตไว้เป็นอย่างดีจริงๆ อนาคตยังไงก็ต้องเป็น CEO ที่สวยและเก่งอย่างมากแน่นอน เพราะมีความมุ่งมั่นตั้งใจรวมไปถึงความเก่งของสาวเบสที่มีให้เห็นมากขึ้นในทุกๆวัน เพราะสาวเบสเป็นอีกหนึ่งสาวที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง และสามารถพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ ขอปรบมือดังๆให้กับสาวเบสเลย มั่นใจค่ะว่าใครที่ได้สาวเบสเป็นแฟน และเป็นสะใภ้จะต้องโชคดีอย่างมาก เพราะมีหัวทางด้านธุรกิจที่ดีมากๆเลยทีเดียว และมีความเป็นผู้ใหญ่ความรับผิดชอบสูงมาก ฉะนั้นคนที่เข้ามาขอเป็นคนที่รักจริง และตั้งมั่นไปด้วยกันเหมือนกับหนุ่มแพทริกปวริศที่ตอนนี้ก็สามารถดูแลตัวเอง และดูโด่งดังและรวยอย่างมากจริงๆ ฉะนั้นก็ต้องมีหัวการค้าเหมือนกันเหมาะสมกันที่สุดแล้วล่ะค่ะ และนอกจากนี้หนุ่มแพทริกก็มีคุณสมบัติต่างๆที่ดีมากๆ เรียกได้ว่าคนเก่าๆเทียบไม่ติดเลยทีเดียว ฉะนั้นสาวเบสไม่เลือกก็คงไม่ได้แล้วนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ